Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple.
ตายวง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 หมดเออเออเออหมด
เดี๋ยวผมกินของ Cake XI บอกเลย เฮ้ยบอกสิบเว้ยเฮ้ย
ของพี่ไปด้วย
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีฝึกยังไงนะครับให้เราพลิ้วขึ้นอย่างไวเลยนะครับเอาเป็นว่าฝึกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมจะขึ้นไวมากเลยนะฮะไม่ไม่ใช่ขึ้นไวดิฝีมือจะเก่งขึ้นไวมากๆเลยนะครับถามว่าทำไมนะฮะก็คือโหมดนี้เป็นโหมดที่แบบว่าเอาตรงๆเป็นโหมด Deathmatch นะฮะคือโหมด Deathmatch เนี่ยมันมันคือโหมดที่แบบว่ายิงยิงเวลาเราตายแล้วมันจะเกิดใหม่ใช่ไหมเออคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวแบบว่าจะต้องไปฝึกโหมดธรรมดาแล้วก็คือโหมดธรรมดาเนี่ยโดดร่มลงไปนะฮะพอฝึกยิงก็ตายอะไรแบบนี้นะครับต้องมาเสียเวลาโดดร่มใหม่อะไรแบบนี้เยอะแยะวุ่นวายนะฮะแต่ว่าโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่แบบ
Okay.
วิ่งแล้วไม่ออกมา
เอาตรงๆฝึกฝีมือเลยนะครับฝึกฝีมือแบบ
เนี่ยอันนี้ตาแรกอันนี้ตาแรก เกมเลยเนี่ย
จริงๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเก่งขึ้นนะฮะก็คือโหมดเนี้ยเป็นโหมดที่แบบว่าเราสามารถเล่นได้เลยแบบไม่ต้องกลัวอะไรเลยทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีคิวเดทไม่มีอะไรเลยนะครับเออฝึกเพื่อความมันอย่างเดียวนะครับนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นโหมดสำหรับคนที่อยาก
ตาแรก
พี่ไม่ต้องสอนเต้นฮีโรอีกหรอกพี่มาสอนผมนี่แหละพี่
จะเก่งขึ้นนะฮะ ถ้า ถ้าคนธรรมดาเนี่ยเขาจะมาเล่นมาเล่นแบบปกตินะฮะแต่ว่าถ้าคนที่แบบว่าเขาจะเป็น pro player ในอนาคตเนี่ย
งั้นเลย
เขาจะมาฝึกฝีมือตัวเองนะครับเขาจะมา ฝึกทักษะที่เขายังไม่เก่งนะฮะเข้าใจปะครับก็คือแบบว่าใครที่ยังไม่เก่งอะไรอย่างเช่นนั่งเล็งลูกยิงยังไม่เก่งการเข้าชาร์จยังไม่เก่งการ
เออพี่ตายง่ายเหรอ เล่นลูกซอง
snap ยิงอะไรแบบนี้นะครับเขาจะมาฝึกกันที่โหมดนี้นะครับผมเพราะว่าโหมดนี้มันตายแล้วเกิดแถมเกิดปั๊บก็เจอศัตรูเลยนะครับไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโดดจากเครื่องบินแล้วก็เก็บปืนหาศัตรูอะไรแบบนี้นะครับผมก็ใครที่อยากเล่นโหมดนี้นะครับก็ผมบอกเลยว่าแนะนำเลยนะครับว่าโหมดนี้ควรจะเล่นเป็นอย่างยิ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดู step กันนะครับว่าผมจะฝึกโหมดนี้ได้โหดแค่ไหนนะฮะ เมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับผมหน้าแรกที่มันจะเด้งขึ้นก็คือเด้งหน้านี้มานะครับอาวุธปืนนะก็คือหลายๆคนเนี่ยยังจะไม่รู้นะครับว่าเราสามารถเลือกอาวุธปืนได้ตั้งแต่หน้านี้แล้วนะครับผมเรากดปืนไหนก็ได้แล้วกดโอเคนะครับผมพอเริ่มเกมจริงๆนะฮะเราจะได้ถือปืนนั้นนะครับผมเพราะว่าหลายรอบมากเลยผมเห็นทุกคนนั้นถือแต่ปืนคาเก้าแปดนะฮะเออจริงๆนะฮะมีแต่คาเก้าแปดเลยนะฮะซึ่งผมก็แบบเล่นลูกซองเล่นปืนอื่นไปแล้วนะครับก็อันดับแรกของเราเนี่ยเราจะต้องเล่นปืนชาร์จนะครับหรือว่าจะเล่นปืนไหนก็ได้ตามที่เราอยากจะฝึกนะครับคือผมอยากเพิ่มความพิ้วให้ตัวเองในการชาร์จนะครับผมก็จะเล่นปืนพวกลูกซองพวก
Okay.
เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมแต่ว่ารอบนี้มีแค่ปืนลูกซองนะฮะเราก็จะเอาลูกซองใครที่อยากหัดลากยิงหัวนะครับผมก็เล่นพวกปืน เอ อาร์ หรือว่าปืนที่มันยิงไกลนะครับผมก็ลองดูนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราจะมาหัดเล่นลูกซองนะครับผมมาดูความพิ้วด้วยนะครับผมก็อาจจะมีผิดบ้างนะครับผมก็ไปดูกันนะฮะปกติแล้วนะครับผมจะเห็นเพื่อนๆเนี่ยจะชอบเอาปืนที่มันอยู่ช่องที่หนึ่งมาใช้ก่อนนะครับก่อนที่จะตายนะก็จะเป็นรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นปืนเลเซอร์นะ เพื่อนน่าจะใช้ปืนเลเซอร์นะครับส่วนใหญ่ดูนะ โอเค <laughs> ปืนเลเซอร์หมดทุกๆคนด้วยนะจริงๆด้วยนะครับผม <laughs> เขาไม่รู้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันดับแรกนะครับวิ่งมาเก็บเกราะก่อนไปเลยนะแล้วก็เก็บยาไปโอเค คือกระสุนเนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมจะต้องแบบไปเนียนนิ้วเดี๋ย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 วใครมาอยู่ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเนาะเพิ่มความพิ้วให้ตัวเองเลย <laughs> คือมันจะมี ผมว่าจะมีบางช็อตนะที่มันที่คุณผู้ชมดูผมอะมันจะดูไม่พิ้วนะครับผมก็คือผมก็มาหัดเหมือนกันนะครับผมคือผมไม่ได้แบบไม่ได้บอกว่าตัวผมนี้มีความพิ้วร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะคือผมก็มีกดพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับผมก็จากจะกดกระโดดอาจจะเป็นกดนั่งนะครับผมอะไรแบบนี้ก็ได้นะโอ้โหยิงโคตรเจ็บเลยตอนนี้ยิงโคตรเจ็บเลยนี่นะครับยิงแล้ววิ่งต่อนะยิงสับปืนแล้ววิ่งต่อนะครับผม
Okay.
ก็คือแบบว่าเราสับปืนกระโดดยิงอ่าพอเท้าลงพื้นปั๊บเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วก็วิ่งนะครับผมจะเพิ่มความพลิ้วให้ตัวเองด้วยนะ อือหือไม่ <laughs> ไปมันติดตรงเนี้ยมันไปไม่ได้ว่ะ โอเคสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่ากันนะฮะว่าเกมนี้ผมจะตายไหมผมรู้สึกว่าผมต้องตายแน่นอนเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยใครมาอยู่นี้เนี่ยเอ๊ะเขาไม่เห็นเราโอเค จัดไปกระสุนจะหมดแล้วอะ ยาก็จะเกาะก็จะแตกยาก็จะหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่เกาะก็จะหมดเอ้ยพูดอะไรวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอันนี้ศัตรูจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนจะไปไหนอืมคือแบบว่าเราอย่างเช่นแบบว่าเราอยากมาหาลูกซองอะไรแบบนี้นะครับก็คือมันก็มีลูกซองให้เราเล่นเลยนะครับผมแล้วก็จะมีแบบศัตรูที่แบบตายแล้วเกิดแล้วก็เจอเลยนะนี่นี่วิ่งนะฮะยิงแล้วสับปืนวิ่ง ยิงยิงสับมีดเออสับปืนสับมืออะไรก็ไม่รู้พูดผิดนะคือปกติเนี่ยผมจะถือพวกพวกมีดพวกกระทะนะแต่ว่านี่มันเป็นหมัดเปล่านะก็ ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมใช้ได้เหมือนกันนะ อืมซ่อมเกาะไปเกาะสี่แล้วโคตรเฟี้ยวเลยยังไม่แตกนะครับได้สี่คิวแล้ว กระสุนก็หมด โอ้ยตามเพื่อนไป อุ้ยอุ้ยไอตัวนี้ตัวสีทองนี่สับสับมือเปล่าวิ่งเนี่ยยิงไม่โดนเลย สับกลับเข้ามาหายสับมือเปล่าวิ่งก่อน อยู่ตรงนี้งั้นเหรอเรียบร้อยนี่ครับผมเออมันคือมันยิงมันตามเราไม่ทันเลยเห็นไหมคือแบบมันเห็นเราก็จริงแต่ว่ามันยิงไม่ทันอ่ะมันกว่ามันจะเล็งได้นะครับผมเอออันนี้ก็เป็นในระยะประชิดนะเราใช้จุดอับจุดบอดของสายตาศัตรูนะครับผมทำให้เขามองไม่เห็นเราสับเฮ้ยมันไม่เห็นว่ะเรียบร้อย วิ่งก่อนวิ่งก่อน ยิงแล้วสับสับเป็นมือเปล่าวิ่งนะอันนี้สเต็ปผมนะ แต่ว่าก็จะนิยมใช้กันหลายคนอยู่นะครับผมเออ ใครที่ยังทำสเต็ปนี้ไม่เก่งก็ลองไปหัดดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนขั้นตอนก็คืออ่า สับสับปืนนะครับผมสับปืนกระโดดยิง ยิงยิงนี่นะครับแล้วก็กดมือเปล่าแล้วก็วิ่งแบบนี้นะครับผม <laughs> คือแบบว่ามันจะเพิ่มความเร็วในระยะหนึ่งนะครับคือเพิ่มความเร็วในระยะประชิดเนี่ยมันก็ยิงยากมากๆแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเรายิงเราวิ่งมือเปล่าแล้วยิงเดินในระยะไกลๆเนี่ยมันก็โดนยิงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเราวิ่งแบบมือเปล่าในระยะประชิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็งยากนะฮะศัตรูค่อนข้างที่จะเล็งเรายากนะ
Okay.
กระโดดยิงเรียบร้อยหลุดเหรออุ๊ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวเรียบร้อยแตกไปอีกตัวตัว <laughs> เก็บสาม เอาอะอย่างเอาเลยกระสุนใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าทีมเขาอยู่ไหนบ้างนะตอนนี้ อ๋อสงสัยเพิ่งเกิดนะดูสกอร์นะครับผมยี่สิบหกต่อแปดคือตรงๆคือเราเล่นเกมเนี้ยเราเล่นโหมดเนี้ยเราไม่สนนะครับว่า ศัตรูเขาจะเล่นเก่งจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าจะเล่นไม่เก่งอะไรแบบนี้นะคือเรามาหัดฝีมือของเรานะครับผม
Okay.
แต่ว่าอ่าศัตรูมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เพิ่มความความตึงในเกมให้เราด้วยเนาะเออ คือถ้าศัตรูมันเล่นอ่อนเกินไปมันก็ทำให้เกมไม่สนุกนะครับผมแล้วก็อาจจะทำให้ฝีมือเราแบบ นำออกมาได้ใช้ไม่เต็มที่นะครับผมเออแต่ว่าเราก็พยายามคั้นสเต็ปที่เราต้อง
Okay.
ใช้ <laughs> เนี่ยคือศัตรูเขาหลุดนะผมก็เลยแบบหัดยิงกระโดดไงกระโดดยิงหัวอุ้ยตัวนี้โดนยิงหัวไม่แตกเฉยเลย นี่มันก็จะประมาณนี้ก็เอาเป็นว่าเขาเป็นเป้านิ่งให้เรายิงนะครับผมให้เราหัดยิงอะไรแบบนี้นะคะ คือเราจะไม่สนนะว่าเขาจะเล่นเก่งหรือไม่เก่งอ่ะคือเรามาเล่นโหมดเนี้ยเรามามาเล่นเพื่อฝึกฝีมือตัวเองนะครับผมให้มันชินกับคุ้นชินกับปุ่มอะไรแบบนี้ใครที่ตั้งค่าปุ่มใหม่ก็ลองมาเล่นโหมดนี้ดูนะครับจะทำให้ชินไวขึ้นนะประมาณสามวันก็คุ้นปุ่มแล้วนะครับผมเออ ตอนนี้สิบสี่คิวนะครับยังไม่แตกเลยนะ บินมาตรงนี้ก่อนไม่ <laughs> ติดนะฮะขึ้นไม่ได้ เอ้ยแล้วใครมาหลบตรงนี้อุ้ยอุ้ยกดนั่งทำไมเนี่ยอืม ว่าจะกดกระโดดกดนั่งเลยเห็นไหมครับมันทุกอย่างมันมีข้อผิดพลาดโอ้เกือบแตกเลย ขอปั๊มแต่ว่าผมยิงผมใช้เกาะขาวนะทำไมมันยิงเจ็บจังวะ มามาล่อนมานะฮะ ไม่มาวะ น่าจะยิงตรงนี้แหละ ส่วนมากผมจะเนี่ย ส่วนมากทำไมเขาชอบยิงกันตรงนี้จังเลย ไม่เข้าใจเลยนะ โอเคเก็บกระสุนมา อุ้ยผมยังไม่แตกเลยนะครับ สิบหกคิวยังไม่ตายเลย โคตรเอาเรื่อง ยังไม่มีใครล้มผมได้เลยเหรอเนี่ย โหดจริงๆ เอ้าเขาบวกกันตรงไหน <laughs> เฮ้ย อืม สับเนี้ยยิงสับวิ่งนะครับ ยิงแล้วก็สับมือเปล่าวิ่งนะ จังหวะใส่กระสุนนะครับผมให้เราพ้นจากการระยะของศัตรูที่มองเห็นเราได้นะ เราค่อยใส่กระสุนนะครับผม เดี๋ยวจะโดนยิงฟรี เดี๋ยวจะโดน ยิงฟรี โอ้โห ไม่แตก เหลือตัวเดียวนะครับผม เหลือตัวเดียวอ่ะ โอ้โห ได้แค่สิบเจ็ดคิวเองเหรอ น้อยจริง น้อย เออ อื้อหือ นึกว่าจะได้สิบแปดคิว เพื่อนเขาเก็บไปก่อน สี่สิบต่อสิบหก นะครับผม เขาค่อนข้างที่จะเอา เอาเรื่องเลยนะฮะ สิบเจ็ดคิว น่าจะตายศูนย์นะ ยังไม่ตายเลยอะเกมเนี้ย โคตรโหด <laughs> มาดูกัน โอ้ ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับผม ทำ damage สามพันห้าร้อย ค่าสิบเจ็ด ตายศูนย์ อุ้ย เอาเรื่องนะ ว่าจะฆ่าสักยี่สิบซะหน่อย โอ้โห เสียดายว่ะ โอเค ก็คลิปนี้นะครับผมก็ประมาณเท่านี้ก็แล้วกัน คือผมจะมาแนะนำโหมดที่จะทำให้ทุกคนเก่ง เก่งไวขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่น อ่า โดดร่มอีกแล้วนะครับผม ใครที่อยากฝึกฝีมือ ตั้งค่าปุ่มใหม่อะไรแบบนี้นะครับผม อยากคุ้นชินไวขึ้นก็มาเล่นโหมดนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นต่อก่อนก็แล้วกัน <laughs> คือมันดีนะครับผม โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ